สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยดวลกับท็อปอันดับหนึ่งของโลก ดวลเดือดกับทีมชาติบราซิลท็อปอันดับหนึ่งของโลกได้อย่างสุดมันในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มศึกฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทย จะสู้ได้ใจแฟนบอลชาวไทยแล้วก่อนจะพ่ายไปหนึ่งต่อเก้าวันนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับหนึ่งของโลก คอมเมนต์ที่หนึ่งไทยเดินหน้าสู้กับบราซิลได้อย่างไม่มีกลัวเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อไปกองหน้าไทยเบอร์สิบเอ็ดสุดยอดมากสามารถยิงประตูท็อปอันดับหนึ่งของโลกได้จากแฟนมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปท็อปเก้าของโลกปะทะท็อปหนึ่งของโลก คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งมากๆจากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป สู้ต่อไปนะไทยแลนด์พวกคุณคือทีมระดับโลก คอมเมนต์ต่อมาความภาคภูมิใจไทยแลนด์ราชาแห่งอาเซียนท็อปสองเอเชียอันดับเก้าของโลก คอมเมนต์ต่อไปไทยยิงประตูบราซิลได้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้ว คอมเมนต์ต่อไปสู้ต่อไปไทยแลนด์จากแฟนอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เกือบที่จะได้หลายประตูในการเจอกับบราซิล คอมเมนต์ต่อไป นั่นคือทีมอันดับหนึ่งของโลกไทยสู้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้ว คอมเมนต์ต่อไปสู้ต่อไปนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้จะแพ้แต่ฉันคิดว่าไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วจากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปหากไทยมีความแม่นยำมากกว่านี้นะจะได้อีกหลายประตูจากเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากแล้วขอให้พวกคุณสู้ต่อไป และคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะ ไทยคือความภาคภูมิใจของเราชาวอาเซียนอย่างแท้จริงฮะ ด่วนช็อตวินาทีมูฮัมหมัดอุสมามูซาโชว์ world class กดประตูใส่ท็อปอันดับหนึ่งของโลก มูฮัมหมัดอุสมามูซานะครับกองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยโชว์คลาสระดับโลกสับหลอกหนึ่งจังหวะก่อนจะกดด้วยเท้าซ้ายตุ่มตะข่ายใส่ทีมชาติบราซิลอันดับหนึ่งของโลกไปอย่างสุดคมทำให้ทีมชาติไทยไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งในช่วงครึ่งแรกแต่ก็ต้านทานความยอดเยี่ยมของบราซิลไม่ไหวแพ้ไปเก้าประตูต่อหนึ่งแต่ว่ามูฮัมหมัดอุสมามูซาได้โชว์คลาสให้เวทีโลกได้เห็นว่าเขาคือของจริงฮะ ส่วนหลังจบเกมไปแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโด่งดังเป็นพลุแตกอีกคนหนึ่งนะครับในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ส่วนไทยของเรานั้นก็สู้เต็มที่แล้วนะจ๊ะ สู้โคตรได้ใจแฟนบอลชาวไทยแล้วบทสรุปทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับหนึ่งของโลกในศึกฟุตซอลโลก การแข่งขันศึกฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ หก ตุลาคม ณ สนามบุคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ประเทศอุซเบกิสถาน ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมสายกับบราซิล คิวบา และโครเอเชีย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกลโรดริโก ทีมชาติไทย พบกับทีมชาติบราซิลท็อปอันดับที่หนึ่งของโลก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตเจ็ด ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยดวลเดือดกับทีมชาติบราซิลทัพอันดับหนึ่งของโลกไปอย่างสุดมันในครึ่งแรก ซึ่งตามหลัง หนึ่งสาม ก่อนจะสู่ครึ่งหลังเปิดแลกหมัดกันอย่างสนุกมากขึ้น สุดท้ายทีมชาติไทยพ่ายกับทีมชาติบราซิลแชมป์โลกห้าสมัยไป หนึ่งต่อเก้า โดยมูฮัมหมัดมุมามูซาคือผู้ยิงประตูประวัติศาสตร์ใส่ทีมชาติบราซิลอันดับที่หนึ่งของโลกในช่วงครึ่งแรกนะครับ ก็สู้อย่างสุดยอดนะครับ ถวายหัวกันเลย สู้โคตรได้ใจแฟนบอลชาวไทยนะครับ ไม่อุดนะฮะ เปิดแลกใส่ไปเลย ยอดเยี่ยมจริงๆ ดังไกลระดับโลกนะครับ สื่อโลกขึ้นหน้าหนึ่ง สุรวุฒิเถื่อนกลางจารึกประวัติศาสตร์โลก คนไทยคนแรก ฟีฟ่านะครับได้ขึ้นหน้าหนึ่ง สุภวุฒิเถื่อนกลางกับประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกบนเวทีฟุตซอลโลก ที่สามารถทำประตูทุกการลงแข่งขันทั้งสี่สมัย โดยยิงประตูรวมตอนนี้ไปแล้ว สิบสี่ ลูก และ ฟีฟ่านะครับยังลุ้นให้เทพอาร์มยิงประตูเพิ่มอีกในศึกฟุตซอลโลก ก็เรียกได้ว่าโด่งดังเป็นผู้แตกนะครับ เล่นมาสี่สมัยยิงได้ทุกสมัยนะครับ สำหรับเทพอาร์มนะครับ สุภวุฒิเถื่อนกลาง มิเกลเปรียบทีมชาติไทยปะทะทีมชาติบราซิลเหมือนกับคู่มวยต่างน้ำหนัก เป็นเกมที่เหมือนมวยคนละน้ำหนักกัน เราสามารถต้านได้เพียงแค่ ยี่สิบ นาที เกมนี้ไม่มีข้อกังขาใดๆ นักเตะของเราสู้กันเต็มที่แล้ว ผมเห็นหัวใจนักสู้ของทุกคน และวันนี้บราซิลเขาเล่นได้ดีมากๆ เกมนี้เป็นเกมที่ดีที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ผมไม่มีข้ออ้างใดๆ เราได้ทดลองทีมในการเล่นภายใต้ความกดดันและลูกทีมหลายคนก็ออกมาบอกว่าไม่เคยเจอการเล่นระดับนี้มาก่อน ที่รวดเร็วดุดันและมีประสิทธิภาพขนาดนี้ ส่วนเรื่องของสกอร์นั้นนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วง ซึ่งก็ไม่มีใครอยากโดนยิงมากขนาดนี้หรอก แต่เราก็เล่นอย่างดีที่สุดเพื่อหยุดเขาแล้ว เราเล่น power play เพื่อหยุดการไหลของสกอร์ แถมผู้รักษาประตูของพวกเขาก็ยังเซฟได้ดีอีกด้วย แต่เราก็สู้เต็มที่ที่สุดแล้ว ประตูที่มูฮัมหมัดอุสมานมูซายิงได้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของตัวเขาเอง น่าจะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับรอบต่อไป มิเกลโรดริโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทัพโต๊ะเล็กทัพช้างศึกทีมชาติไทยพ่ายให้กับบราซิลไป หนึ่งเก้า จบอันดับที่สองของกลุ่ม บี พร้อมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตซอลโลกเป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับรองแชมป์กลุ่ม เอฟ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะฮะ อะไรอดีตแข้งดังในศึกไทยลีกนะครับขับรถเบนซ์เสียหลักดับพร้อมภรรยา กลายเป็นข่าวโศกเศร้าหลังจากกิติพงศ์ปฐมสุขอดีตนักเตะแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล เอฟ ซี ขับรถเบนซ์ชนสนั่น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับช่วงเวลาตีห้าสี่สิบนาฬิกาทางด้านร้อยตำรวจตรีพงษ์พัฒน์ ศรีดวงรองสวสอบสวนสน.บางชันรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำและมีผู้เสียชีวิตสองรายบริเวณหน้าร้านอาหารธรรมชาติอีสานถนนกาญจนาภิเษกแขวงทับช้างเขตสะพานสูงกรุงเทพจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาสามูลนิธิร่มไทรและอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู บริเวณที่เกิดเหตุนะครับพบรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น จี แอล ซี สามร้อย สีดำอยู่ในสภาพพังยับเยิน หลังได้ทำการตรวจสอบพบว่าก่อนเกิดเหตุรถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วสูงมาก ช่วงลงสะพานข้ามแยกบริเวณบนพื้นผิวถนนมีหลุมคาดว่า รถคันดังกล่าวอาจจะหักหลบจนเกิดการเสียหลักพุ่งชนขอบทางทำให้พลิกคว่ำเครื่องยนต์และล้อหลุดออกจากตัวรถขณะที่คนขับและผู้โดยสารกระเด็นออกมาจากตัวรถด้วย โดยทางเจ้าหน้าที่กำลังทำการพิสูจน์ว่ารถดังกล่าวใครเป็นผู้ครอบครองและใครเป็นผู้ขับเนื่องจากสภาพศพและตัวของรถนั้นกระจัดกระจายยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนขับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาสาเหตุที่เกิดขึ้นพร้อมมอบหมายให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูนำศพทั้งสองคนส่งตรวจพิสูจน์สถาบันนิติเวชต่อไป โดยสำหรับนะครับ กิติพงศ์ปฐมสุขเคยผ่านการแข่งกับเพื่อนตำรวจลูกอีสานการบินไทยนนทบุรี เอฟ ซี โดม เอฟ ซี แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล เอฟ ซี และ เจ แอล เชียงใหม่ยูไนเต็ดและเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีด้วยชุดเตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ ปัจจุบันทำธุรกิจร่วมกับภรรยาเปิดขายสินค้ากระเป๋าแบรนด์เนมทางออนไลน์นะฮะ เราเสียใจด้วยนะฮะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ต้องมีสติและระมัดระวังนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ